วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า แล้วนะคะ วันนี้เจี๊ยบได้มาเยี่ยมเยียนสมาชิกนะคะ ซึ่งท่านได้ ป่วยที่เป็นโรคเส้นเลือดตีบนะคะ ตอนนี้สามารถใช้เห็ดหลินจือบำบัดกับทางการแพทย์ อาการของท่านดีขึ้นมากค่ะ ใช้ระยะเวลา สองเดือนกว่าๆนะคะ สามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วค่ะ จากที่ว่า นอนอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ได้ทำการบำบัดอยู่ค่ะ ให้ท่านพูดคุยกับท่านทีมงานสมาชิกเรานะคะ ที่ ได้มีความมั่นใจในเห็ดหลินจือขนาดไหนนะคะ อ่าขอโทษทีค่ะ ที่ชื่อ
ธนสาร ธนสารทันจร
ครับ ตอนที่เริ่มป่วยนี่ไม่ไม่ทราบว่ามันมีอาการยังไงคะ ที่ว่า ที่มา
เดินไม่ได้นอน ลุกไม่ได้
ค่ะ แล้วพอหลังจากตอนแรกนั้นได้บำบัดกับ ทางการแพทย์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีอาการเป็นเป็นยังไงบ้างอะคะช่วงนั้น
ก็ยังไม่ดีขึ้น
อ่ายังไม่ดีขึ้น พอมาได้เจอเห็ดหลินจือที่จะมานำเสนอให้ ก็ทำให้อาการเริ่มเปลี่ยนแปลง
หมดไปสี่ขวด
ค่ะ หมดไปสี่ชุด
ลุกลุกขึ้นเองได้
ครับ อ่าลุกขึ้นเองได้ ค่ะ
เดินได้
เดินได้
พูดเก่งขึ้น
พูดเก่งขึ้น ค่ะ จากที่ว่าตอนแรกนั้นพูดไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มือมือกำ
มือกำนี่มือ
แต่ตอนนี้มือนี้คลายออกมาแล้ว
มือ คลายหมดแล้ว
ครับ การพูดก็ไม่ติดขัดเหมือน
โอ้ไม่ติดขัด
ครับ
ดีขึ้น
แล้วผลทางการแพทย์ที่พี่ไปได้รับการตรวจที่โรงพยาบาลผลออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่าไตค่า เลือดเก็บคนค่าเบาหวานหายหมด
อ่าแล้วเรากล้าการันตีตรงนี้ได้ไหมว่าเออเห็ดหลินจือดีจริงๆ ที่เราได้บำบัดร่วมกับทางการแพทย์
เห็ดหลินจือดีจริงๆได้ช่วยเหลือ ให้ชีวิตดีขึ้น
จากของบริษัท ดี เอ็กซ์ เอ็น นะคะ
ใช่ครับ
อ่าขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ